กางเกงขายาวสาว plus size นะคะ เอวที่เหมาะใส่ สามสิบสี่ถึงหกสิบ เอวสามสิบสี่ถึงหกสิบสะโพก free size เจ็ดสิบผ้าอะไรจ้าผ้าอะไร เนื้อผ้าผ้าสลาฟย่นผ้านิ่มเย็นใส่สบายนะคะ texture มีความยับย่นค่ะ ขอสีหนึ่งเร็วครับพลอยสีนูดจ้ะตัวนี้นะคะ กางเกงนะคะ ลูกค้าถามมาว่าผ้าอะไรนะคะโอ้ทำไมว่า และตัวนี้ค่ะ กางเกงผ้าสะ
รับ
ผ้าสลาฟค่ะ จับครับ เนื้อผ้าเป็นผ้าสลาฟย่น เนื้อผ้าเป็นผ้าสลาฟย่นเนื้อเย็นใส่สบายที่รักวงขา สี่สิบห้า ใหญ่กว่าหัวแม่ค้าเท่ากับหัวแม่ค้าสองหัวครึ่งเน็ตครับ ตัวนี้นะคะ กางเกงขายาวมาแล้วจ้ะ ความยาว สี่สิบสอง ค่ะ ความยาว สี่สิบสอง เราทำยาวแบบยาวพิ
เต้
เราทำยาวก็แบบยาวพิ
เต้
ฉะนั้นผู้ชายสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ใส่ได้จริงนะคะ คุณอูสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ คุณแม่กางเกงขายาวผ้าสลาฟย่นเชือกรูดได้จริง เอวเล็กรูดเข้า เอวใหญ่รูด
ออก
เอวเล็กรูดเข้า เอวใหญ่รูดออกเลย ตัวนี้เอวสามสิบสี่ สามสิบสี่ถึงหก
เจ็ด
เอวสามสี่ถึงหกสิบ ถ้าใครรับนะคะ กางเกงขายาวผ้าสลาฟนะคะ ของเรานะคะ พิมพ์รหัสคือ
กอไก่หนึ่งแปดห้าดำ
กอไก่หนึ่งแปดห้า F ให้ทัด F ให้ Y นี่กอไก่หนึ่งแปดห้าดำค่ะ ขออนุญาตถอยรับไปนิดหนึ่งได้ไหมจ๊ะกอไก่หนึ่งแปดห้าดำค่ะกอไก่หนึ่งแปดห้าดำค่ะ มีสีอะไรบ้างมาดูกันค่ะกอไก่หนึ่งแปดห้าเราตัดมาให้เลือกถึง
หกสี่
หกสีด้วยกันสีดำที่ฟังใส่กอไก่หนึ่งแปดห้าสีนูดค่ะพี่สีนูดมินิมอลมินิใจเดี๋ยวใส่ให้หมดเลยกอไก่หนึ่งแปดห้ากากีปลดหมดจากกอไก่หนึ่งแปดห้าตาลจ้ะกอไก่หนึ่งแปดห้าสีคาราเมลจ้ะและสุดท้ายกอไก่หนึ่งแปดห้า
ชาโน
ยาวใหญ่ไซส์จัมโบ้เจ๊ฟางนะคะอกสี่หกเอวสี่สี่สะโพกห้าสองฟางนะคะอ้วนมาทั้งชีวิต เวลาใส่กางเกงฟางอยากหากางเกงหลวมๆฟางเห็นคนผอมๆฟางเห็นคนผอมๆเขาใส่กางเกงหลวมๆแล้วโคตรน่ารักผ้าอะไรพี่สุภาวดีนะคะได้เลยจ้ะน้องเป็นเนื้อผ้าซะ
รับ
น้องเป็นเนื้อผ้าสลาฟค่ะ เนื้อผ้าสลาฟนะคะ texture เขาจะยับย่นแบบนี้เนื้อเย็นใส่สบาย เนื้อเย็นใส่สบาย เอวที่เหมาะใส่นะคะสามสิบหกถึงหก
เจ็ด
เอวสามสิบหกถึงหกสิบนะคะ และความยาวกางเกงที่ราคาตัวนี้อยู่ที่สี่สิบสอง
เดี๋ยว
เจ๊ฟางอกสี่หกค่ะ เทียบให้ดูเท่ากับขาข้างหนึ่งของเขาเท่ากับขาข้างหนึ่งของเขาแม่และตัวนี้ค่ะ ยาวกางเกงสี่สองนิ้วอ่ะกางเกงที่ฟางใส่สีอะไรถู
สี่รู้จัก
สีหนูจับพิมพ์รหัสกอไก่
หนึ่งแปดห้าโน้ต
เดี๋ยวขออนุญาตเถิบเถิบรถพุ่มพวงแป๊บหนึ่งนะแม่นะกอไก่หนึ่งแปดห้านูหนูกลัวล้มกอไก่หนึ่งแปดห้านูค่ะกางเกงที่จอฟอใส่แล้วกางเกงร้านเราใส่แล้วหน้ายิ้มเป้าไม่ยิ้มข้างหลังนะคะที่รักไม่เข้าวินข้างหน้าเป้าไม่ยิ้มวงขาไม่รัดสะโพกไม่หลังและตัวนี้สีกากีนะคะที่ราคาสีกากีจะเข้มกว่านูดหนึ่งเฉดสีกากีจะเข้มกว่านูดหนึ่งเฉดและสีต่อไปค่ะที่รักจ๋าฟังใส่ให้ดูกับกอไก่
หนึ่งแปดห้าตัน
กอไก่หนึ่งแปดห้าตาลกอไก่หนึ่งแปดห้าตาลค่ะสีน้ำตาลของเราเป็นน้ำตาลเข้มและน้ำตาลอื่นๆมีไหมมีจ้ะน้ำตาลอื่นๆนะคะจะมีอีกสองน้ำตาลน้ำตาลอื่นๆจะมีอีกสองน้ำตาลค่ะที่ราคาตัวนี้กอไก่หนึ่งแปดห้าตาลเป็นตาลเข้มเป็นตาลเข้มเข้มเป็นตาลเข้มเข้มนะคะแบบนี้แต่นะคะสีตาลอื่นเราก็
เม
ตาลอื่นเราก็มีค่ะที่ราคาสีน้ำตาลทองนะคะกอไก่หนึ่งแปดห้า
คาราเมล
คาราเมลค่ะสีน้ำตาลอมส้มสีส้ม ไอโฟน สิบเจ็ดกอไก่หนึ่งแปดห้า
ชานม
ถ้าใครรับตัวนี้นะคะกอไก่หนึ่งแปดห้านะคะเอวนะคะตั้งแต่สามสี่ สามหกนะคะจนถึงหกสิบเอวตั้งแต่สามสี่ สามหกถึงหกสิบนะแม่นะถ้าใครรับตัวนี้ค่ะกอไก่นะคะ หนึ่งแปดห้าและตามด้วยสีที่คุณ
ชอบ
ขออนุญาตทวนสีรอบสุดท้ายค่ะพี่ขออนุญาตทวนสีรอบสุดท้ายค่ะกระเป๋าดำมาให้เจ้หน่อยตัวนี้นะคะสีที่ฟังใส่ค่ะเอวที่เหมาะใส่นะคะตั้งแต่เอวนะคะที่ราคาขึ้นมาอีกแล้วค่ะเอวนะคะตั้งแต่สามสี่ สามหกนะคะสามสี่ สามหกถึงหกสิบพิมพ์รหัสคือ
กอไก่หนึ่งแปดห้าชานม
กหนึ่งแปดห้าชนมมีกระเป๋าสองข้างใช้งานได้จริงสะโพก free size เจ็ดสิบวงขา free size สี่ห้าความยาวสี่สี่สองจ้ะกหนึ่งแปดห้าชานมกไก่หนึ่งแปดห้านะคะมีสีดำค่ะพี่มีสีดำค่ะกหนึ่งแปดห้า
โน้ต
สีนูดค่ะเข้มกว่านูดอีกหนึ่งเฉดกหนึ่งแปดห้า
กากี
กากีนางนางกากากีนางและตัวนี้กไก่หนึ่งแปดห้า
พัน
และสุดท้ายค่ะใส่ให้ดูไปเมื่อกี้กไก่หนึ่งแปดห้า
คาราเมล